ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ อาจจะมีภาวะบวมได้ เนื่องจากการขับน้ำออกทางปัสสาวะนี่ขับออกได้น้อยนะคะ หรือว่าอาจจะมีภาวะที่อัลบูมินในเลือดต่ำก็เลยทำให้มีอาการบวมเกิดขึ้นนะคะ ผู้ป่วยที่บวมต้องได้รับการดูแล เพื่อให้เกิดความสุขสบายแล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะคะสำหรับการดูแลเราจะแบ่งออกเป็นข้อๆนะคะสำหรับข้อที่1ก็คือ ต้องมีการวัดความดันโลหิตอยู่เป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยที่บวมเนี่ยจะทำให้มีการคั่งของน้ำในร่างกาย การคั่งของน้ำเป็นสาเหตุทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะคะ อันที่2ก็คือต้องบันทึกน้ำเข้าน้ำออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำที่เราดื่มหรือว่าน้ำจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ เพราะว่าการบันทึกน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่ามีน้ำเกินในร่างกายหรือเปล่า การที่น้ำเข้ามากกว่าน้ำออกทำให้เรารู้ว่าจะมีการคั่งของน้ำในร่างกายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างที่3ก็คือในเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะคะ ชั่งน้ำหนักทุกวันนะคะ เพื่อที่จะประเมินภาวะบวมของร่างกาย โดยที่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยจะทำให้เราทราบว่ามีน้ำคั่งในร่างกาย ดูแลเรื่องการรับประทานยาขับปัสสาวะนะคะ เพราะผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยบางรายนะคะ แพทย์เขาก็จะสั่งยาขับปัสสาวะให้ เพื่อเป็นการช่วยผู้ป่วยอีกทางหนึ่งในการขับน้ำออกจากร่างกาย เพราะว่าเราไตเสื่อมนะคะ การขับน้ำออกจากร่างกายนี่ก็ทำได้น้อย คุณหมอก็จะเพิ่มยาขับปัสสาวะให้ก็อย่าลืมทานตามที่คุณหมอสั่งนะคะ กรณีที่ผู้ป่วยเท้าบวมนะคะ เวลานอนเนี่ยก็ให้ยกเท้าสูง โดยใช้หมอนรองสูงๆก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำส่วนปลายเนี่ยไหลกลับเข้าหาหัวใจได้ดีขึ้นก็จะลดอาการบวมได้นะคะ อย่าลืมไปพบแพทย์ตามนัดนะคะ เพื่อที่ว่าแพทย์ก็จะได้ตรวจดูค่าไตนะคะ เกลือแร่ในร่างกาย ตรวจดูโปรตีนในเลือด หรือว่าตรวจปัสสาวะ หรือว่ามีโปรตีนรั่วหรือเปล่า หรือว่าตรวจดูความเข้มข้นเลือด เพราะสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับไตทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะได้หาแนวทางในการปรับสมดุลของสิ่งเหล่านี้นะคะอันสุดท้ายนะคะก็คือสังเกตอาการแน่นอึดอัด หายใจไม่อิ่ม นอนราบไม่ได้ นี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าอาจจะมีน้ำท่วมปอดได้ ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขต่อไปค่ะ